ตลอดเลย สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องป้าแตนชาแนลนะคะทุกคนแล้วก็ฝากช่องไทเกอร์โอมแล้วก็ช่องมนโอมชาแนลด้วยนะคะแต่ก็อย่าลืมผลิตภัณฑ์ที่พิสกินนะคะทุกคนพิมพ์ @TPSkin Official นะคะ เบอร์โทร 0927947526 0923924458 ทุกคนสำหรับครีมเซรั่มกันแดดนะคะคอลลาเจนนะคะกาแฟสบู่ทีพีฮันนี่โซปทุกคน อันนี้ก็ เมื่อเช้าออกมาแต่เช้าตี 5ทุกคน ตี 5ก็ มาดู ปลาร้าทุกคนมาดูปลาร้านะมาชิมปลาร้า นัวแซ่บ เตรียมการไว้เลยนะคะทุกคนลุงป้าปลาร้านัวนะคะ อันนี้คือเพิ่งตื่นนอนทุกคนจริงๆนะ <laughs> ปลุกใจตัวเอง <laughs> เพิ่งตื่นนอนทุกคนนะคะฝากด้วยนะจ๊ะทุกคน ก็น่าจะได้ขายกันประมาณน่าจะได้ขายน่าจะได้ชิม น่าจะได้ชิมกันถ้าทุกคนซื้อก็จะได้ชิมนะทุกคน <laughs> น่าจะประมาณเดือน ประมาณไม่เดือนกันยายนนะคะทุกคนเดือนกันยายน หรือไม่ก็ไปปลายสิงหากันยาเนี่ยทุกคนปลายสิงหาต้นกันยานะคะสำหรับลุงป้าปลาร้านัว ตอนแรกป้าคิดว่าเป็นแบบแตนซ่าปลาร้านัวอะไรเงี้ย มีคนคัดค้านทุกคนมีคนคัดค้านบอกลุงไปไหน แน่ก็เลยตั้งใหม่ก็เลยคิดใหม่ก็เลยโอเคเลยลุงป้าปลาร้านัว ถ้าจะเอา uncle นัวก็ไม่ได้ มัน
ไป
นั่นไปมันไม่ค่อยเหมาะไปในช่วงนี้ uncle นัวไม่เอาก็เลยเป็นลุงป้าปลาร้านัวทุกคน <laughs> อย่าเผาข้ามนั่น ก็เปลี่ยนแล้วไง uncle นัวไม่เอาแล้ว ก็เลยเอา ลุงป้าปลาร้านัวทุกคนแน่เดี๋ยวฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะสำหรับ สินค้าตัวใหม่ของเรานะคะ ปลาร้านี่จะมาพร้อมโลชั่นหรือเปล่า <laughs> ทุกคนระหว่างตอนนี้เดินทางกลับนี่เดินทางกลับนะคะเดินทางกลับก็เดี๋ยว พอดีเราก็คือระหว่างทางเนี่ยก็เสือก็ประสานงานติดต่อนะคะกับ ศูนย์อพยพนะคะทุกคนว่าต้องการอะไรยังไงบ้าง ให้รายละเอียดมา ก็คือมันจะมีหลายจุดมากนะทุกคนมันมีหลายจุดมาก มันจะมีจุด คือแบบเยอะมากทุกคนนะแต่เราก็จะไปจุดที่แบบกลางๆ จุดใหญ่สุดก็คงจะแบบ 8,000 เป็นหมื่นคนอะแต่เราไปจุดประมาณกี่คนนะเสือ
ประมาณ800ครับ
ประมาณ 800-900 คนนะทุกคนนะจุดใหญ่ๆก็ให้จุดใหญ่ๆก็จะเป็นแบบคนที่เขามีทุนเยอะๆนะไปกันเราก็ไปจุดปลีกย่อยก็ได้ทุกคนนะ จุดไหนก็ได้หมดถ้าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อยากจะ ร่วมด้วยช่วยกันจากใจจริงทุกคนนะคะจุดเล็กจุดน้อยคือเข้าได้หมดเลย นะก็ตอนนี้ก็ พอดีมารู้มาตรง อย่างหนึ่งก็คือเขาบอกว่าเขาระบุมันคือชุดชั้นใน แพมเพิร์สเด็กผู้ใหญ่เขาบอกไซส์มาด้วยไซส์ M ไซส์ L นะทุกคนแล้วก็ น้ำเนี่ยเขามีแบบตรง หลายๆจุดเพียงพอน้ำเพียงพอแล้วก็เลยว่าโอเคงั้นเอาเป็นของกินเป็นข้าวสารเป็น อาหารเป็นแป้งเป็นแปรงสีฟันเขาบอกคือต้องการคือจะว่าเป็นของใช้ส่วนตัวของใช้เด็กอะไรประมาณนี้ สบู่ด้วยทุกคนถ้าใครอยากสนับสนุนสบู่ TP Honey Soap นะคะไปร่วมนะคะ กับ ให้กับทีมอพยพเพิ่นอาบน้ำอ่ะคือก้อนเล็กๆพอดีทุกคนพอดีส่วนตัวก้อนเล็กๆพอดีส่วนตัวนะทุกคนนะไม่ได้ก้อนใหญ่ ก็ถ้าใครสนใจก็สั่งผลิตภัณฑ์ TP สบู่ TP Honey Soap ได้นะคะทุกคน โอเคทุกคนเราจัดนะใครที่ใครดูคลิปนี้นะคะทุกคนถ้าอยากจะสั่งสบู่นะคะสั่งสบู่ไปให้กับ ไปร่วมด้วยช่วยกันคนเล็กคนน้อยก็ได้นะคะทุกคนนะเป็น สบู่ TP Honey Soap 6 ก้อน 300ค่ะทุกคน6 ก้อน 300 ก็ฝากด้วยนะคะ สำหรับถ้าใครอยากจะร่วมสบู่นะก็คือเครื่องอาบน้ำเครื่องที่เขาแบบต้องใช้อาบน้ำกันนั่นแหละแป้งเขาบอกแป้ง แป้งแคร์แป้งอะไรแบบใช้สำหรับเด็กบ้างก็ทาตัวบ้างอะไรประมาณนี้ทุกคนเราศูนย์อพยพนะเขาระบุมา แล้วก็ผ้าอนามัยผ้าอนามัย ไอ เยอะเหมือนกันเนี่ยนะดูสิ โอ้มีให้ดูก็ไม่ดูนะเราก็ได้ ไป <laughs> ลายอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวดูให้ชัวร์เลยไม่ต้องละเมอเพื่อพกเลยเนี่ย นี่ทุกคน เขาแจ้งมาเราสอบถามมาก็คือแพมเพิร์สเด็กไซส์ M ไซส์ L ของใช้เด็กนะคะแพมเพิร์สผู้ใหญ่ผงซักฟอกสบู่แปรงยาสีฟันแป้งโลชั่นกันยุงหมอนผ้าห่มเสื้อผ้า ส่วนเสื้อผ้าเนี่ยเสื้อเดี๋ยวเราเอาเสื้อลุงพลป้าแตนนะคะร่วมเข้าไปด้วยนะคะทุกคนมีกี่ตัวใส่ไปเลยนะคะทุกคนให้กับ เป็น เสื้อผ้าใหม่ด้วยแล้วก็ที่ป้าซักเอาไว้แบบพักซักรีดเรียบร้อยนะคะทุกคนเราจะไปมอบให้กับทีมผู้อพยพเพราะว่าบางคนแบบว่า ก็คือออกมาบางทีมันยังไม่แพ็คกระเป๋าอ่ะทุกคนก็อพยพอ่ะมันฉุกเฉินอ่ะจริงๆบ้านเขาก็มีอยู่อะไรประมาณนี้แต่ว่าด้วยความฉุกเฉินที่แบบออกมาไม่ทันได้เก็บไม่ทันได้เอาอะไรมาอะไรประมาณเนี้ย นะเราก็คือถ้ามีเราก็คือจัดไปเต็มๆเลยทุกคนเดี๋ยวกลับไปเนี่ยก็จะไปแพ็คใส่ลังกับแอนนะคะกับแอดมินยูทูบเบอร์ หมอนผ้าห่มเสื้อผ้ากางเกงในผ้าเช็ดตัวผ้าถุงถังดำถุงดำใส่ขยะนี่เขาระบุมานะคะทุกคนเดี๋ยว ป้าก็บอกลุงแหละลุงเดี๋ยวแวะ ถ้าชุดชั้นในแบบว่าจะต้องใส่ free size เนาะเอาแบบ free size ก็เดี๋ยวป้าบอกลุงแวะ ตรงไอ้โบเบ้ อุดรหน่อยนะลุงบอกว่าคิดว่าราคามันคงจะแบบว่า ซื้อได้เยอะหน่อยซื้อได้เยอะตัวหน่อยทุกคนนะ แล้วก็เดี๋ยวไปแวะ แมคโครอุดรนะซื้อก่อนไปบางส่วนแล้วกันเพราะว่าได้ผ่านมาพอดี ก็เตรียมไว้ดีกว่าพรุ่งนี้อาจจะฉุกละหุกก็จะได้ซื้อแบบไวขึ้นหน่อยวันนี้เรามาก่อนล่วงหน้าแล้วก็จะแวะซื้อไปก่อน นะคนขับอย่าหานอน โอ้โห เดี๋ยวให้กินปลาร้าเลยเนี่ย หาวนอนอีกกินปลาร้าลุงป้าปลาร้านัวตื่นทันทีทันใดแซ่บจริงๆทุกคน ปลาร้าอย่างแซ่บมาก แต่เรากำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะจะแบบเอาใส่ส้มตำรสเดียวหรือเปล่าเนาะหรือว่าแกงด้วยเนาะอะไรมาเนี่ยทุกคนตามงบประมาณ กำลังดูอยู่แต่ก็ปลาร้าคือแบบแซ่บมากแซ่บเวอร์นัวเวอร์ทุกคนนัวเวอร์ เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะตรงไป ตอนนี้บ่าย 3จะครึ่งแล้วเราจะ โบเบ้อุดรเขาปิด6 โมงเย็นทุกคน เรากำลังจะไป ซื้อชุดชั้นในก่อนเพราะว่าคิดว่าน่าจะแบบ เขาจะมีเป็นแพ็คเป็นโหลๆอ่ะทุกคนแพ็คเป็นแบบหลายๆอันอ่ะเป็นโหลเป็นโหลโหลละโหลละอะไรอย่างเงี้ยเราจะเน้น แบบ free size มากกว่า free size มากกว่า นะ อันอื่นเราก็ค่อยเดี๋ยวไปที่แมคโครกันส่วนของสดเนี่ยเสือสั่งกันใช่ไหม
สั่งที่ ไทยฟู้ดเฟรชมาร์เก็ต
market ใช่ไหมที่แบบเขาสั่ง
ที่เขาขายอาหารสดโดยเฉพาะ
ขายอาหารสดนะเราจะเน้นหมูเหมือนพวก
เราจะไป รับเช้าวันจันทร์
เน้นหมูพวกหมูพวกนี้ใช่ไหม ส่งเขาจะส่งเช้าวันจันทร์ให้เขาจัดให้เราไว้เนาะ
ครับผม
เราจองเขาไว้เดี๋ยวเย็นนี้ให้
เขา
รายละเอียดเขาใช่ไหม
ที่ศูนย์ก็จะให้ลุงกับป้าไปผัดกะเพราด้วย
ที่ศูนย์จะให้ลุงกับป้าผัดกะเพราด้วย
จะไม่เค็มเหรอ
เอาแล้ว ทำไมลุงต้องพูดผัดกะเพราป้ามันเค็มด้วย มันอร่อย
เราใส่เกลือไม่เป็น
อ๋อเขาจะให้เราไปผัดกะเพราด้วย
ได้ค่ะ
แล้วก็ทั้งสองจุดเนี่ยท่านกำนันแล้วก็นายกอบต รอต้อนรับเราอยู่
เอาเหรอ ทำไม เราเกรงใจจังเลยไม่ใช่คือเราอยากจะแบบไปมอบอ๋อ
แล้วก็มีมาเพิ่มอีกจุดหนึ่งแล้วเนี่ย
เพิ่มอีกจุดหนึ่ง
เขาเชิญชวนไป ให้ทหารที่ชายแดน
โอ้
ก็เชิญเราด้วยเหรอ
ตาย
เขาขอมาเนี่ยจุดที่ 3 เนี่ยตอนแรกเราจะไปแค่2
เขาขอมาจุดที่ 3 อ๋อมีทีมทหารทีมที่แบบ ตรงโน้นมาเพื่อนขอมาจุดที่ 3
เราจะวิ่งจากตัวเมืองสุรินทร์เนี่ยไปจุด
ไม่บอกนะครับไม่
ชายแดน
บอกจุดนะ
แต่ว่าไปในนามของ ท่านผู้ใหญ่
อ๋อไปนะท่านผู้ใหญ่
ไม่ถึงกับชายแดนโดยตรงไปถึงหมู่บ้านที่อยู่ใกล้ชายแดนและทางผู้ใหญ่ก็จะไปส่งต่อให้ทหารเองเพราะเขตนั้น
อ๋อ
เราจะไปเองไม่ได้
ส่ งเราต่อให้ทหารแล้วก็ส่งเราไป อันนั้นเหรอข้ามไปเหรอ ส่งเราก่อนลูกปืนใหญ่ไปข้ามไปนู่นเลยเหรอ
อย่าพูดเล่น
แซวแซวทุกคนก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวไปถึง
อย่าพูดเล่นอย่าพูดเล่น เดี๋ยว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 
ทุกคนอันดับแรกลานปู่ปริจิตรต้องติดธงชาตินะคะลานปู่ประจิตต้องติดธงชาตินะคะให้ป้ากับลุงไปถึงก่อนนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมทหารหารนะเราก็คือคนไทยเราชูธงชาติขึ้นเลยชูธงชาติขึ้นเลยทุกคนเพราะที่นานเราก็มีธงชาติเราจะปัก ตรง หน้าลานปู่นี่ไม่ลุง ต้องปักธงชาติทุกคนให้รู้ว่าคือปักเพื่อให้รู้ว่าเราเป็นกำลังใจให้กับทีมทหารหารเต็มที่เต็มร้อยเลยทุกคนนะเราปักธงชาติ ใครคิดเหมือนป้าบ้างวะเนี่ยมีใครคิดเหมือนป้าไหมแต่ป้าคิดว่า มันเป็นแบบถ้าเราแบบเรา รู้สึกอะธงมันขึ้นสูงอะเรารู้สึกว่า มันรู้สึก มันเต็มที่อะทุกคนมันเต็มที่นะเราก็ไปให้กำลังใจ ทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้เดินทางนะคะพรุ่งนี้เดินทางเย็นนี้ก็อาจจะมีไลฟ์อีกนะคะทุกคนก็ เราช่วยได้ในส่วนที่เราช่วยได้ก็ถือว่า เป็นส่วนหนึ่งของประเทศเหมือนกันทุกคนนะเรา อาจจะไม่ใช่จุดใหญ่โตอะไรมากมายแต่เราก็อยากจะช่วย ตามกำลังที่เรามีทุกคน โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ใกล้ถึงตลาดโบเบ้แล้วทุกคนเดี๋ยวเจอกันรอตลาดโบเบ้จะซื้ออะไรเพิ่มหรือเปล่าแล้วก็ไปต่อที่แมคโครนะอุดรค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะคะสำหรับคลิปแรกของเรา สวัสดีค่ะ